การจัดหน้าร้าน ป้ายร้าน จัดทำป้ายบอกชื่อหน้าร้าน เพื่อทำให้ลูกค้ามองเห็นหน้าร้านได้ง่ายขึ้น ออกแบบให้หน้าร้านมีกระจกเพิ่มขึ้น เพราะจะทำให้ร้านดูกว้างขึ้น ช่วยลดมุมอับ และทำให้ผู้ประกอบการมองเห็นทุกส่วนของหน้าร้าน สีร้าน ใช้เป็นสีเขียวในการทาสีหน้าร้าน เนื่องจากสีเขียวเป็นสีที่แสดงถึงการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทอง และแสดงถึงความผ่อนคลายและความเป็นธรรมชาติ ทำให้รู้สึกสบายตา บรรยากาศหน้าร้าน ตกแต่งหน้าร้านด้วยต้นไม้หรือดอกไม้เล็กๆ เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูผ่อนคลาย และมีที่นั่งให้ลูกค้า ในช่วงกลางคืนควรเพิ่มแสงสว่างให้กับหน้าร้าน
การตกแต่งร้าน มี สาม หัวข้อ หนึ่ง การตกแต่งภายนอกร้าน ได้แก่ การตกแต่งหน้าร้านด้วยวัสดุท้องถิ่น เช่น การทาสีร้านที่สะดุดตา การมีป้ายร้านที่แปลก และชื่อร้านที่น่าจดจำ สอง การตกแต่งภายในร้าน แสง แสงสว่างภายในร้านช่วยให้ลูกค้ามองเห็นสินค้าได้ง่าย เสียง ใช้เสียงเชิญชวนลูกค้า ทักทายพูดคุยกับลูกค้า หรือว่าเปิดดนตรีคลอเบาๆ จัดให้ดูสวยทั้งสินค้าชั้นวางและตู้แช่ สาม ตกแต่งร้านเฉพาะเทศกาล ช่วยให้ลูกค้าทราบว่าร้านมีสินค้าตามเทศกาลจำหน่ายครบตามความต้องการตลอดทั้งปี
การจัดทำแผนผังร้าน ความกว้างทางเดินระหว่างชั้น ควรกว้างประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ความกว้างระหว่างตู้แช่กับชั้นวางสินค้า ควรกว้างประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แคชเชียร์ควรอยู่บริเวณที่มองเห็นได้ทั้งร้าน และมีทางเข้าออกทางเดียว
สต็อกสินค้า เทคนิคการบริหารสต็อกสินค้า มี สี่ หัวข้อย่อย หนึ่ง ไม่เก็บสินค้ามากเกินไป สอง สำรวจความต้องการของลูกค้า สาม ระบายสินค้าขายช้า สี่ หาแหล่งซื้อสินค้าที่มีสินค้าครบ
การเลือกชั้นวางสินค้า หนึ่ง เชลฟ์กลางร้าน ควรเลือกที่ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สอง เชลฟ์ริมผนัง ควรเลือกที่ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สาม เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ควรเลือกที่ขนาดไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป สี่ ตู้แช่ เลือกประเภทของตู้แช่ให้เหมาะสมกับการใช้งาน เพราะมีการออกแบบและควบคุมอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ควรเลือกขนาดให้เหมาะสมและความจุของตู้แช่ เช่น ตู้แช่เครื่องดื่ม เลือกตู้แช่ที่มีการประหยัดพลังงานและคุณภาพดีตามมาตรฐานที่ได้รับรองมา
การจัดวางสินค้าแบบ วี ไอ เอส เอ วี Visibility จัดเรียงสินค้าให้สามารถมองเห็นได้ง่าย จัดเรียงสินค้าโดยแบ่งกลุ่มสินค้าให้เป็นหมวดหมู่ เช่น สินค้าประเภทของใช้ และสารเคมี จำพวกน้ำยาทำความสะอาด ผงซักฟอก แยกออกจากสินค้าประเภทอาหาร โดยอาจเลือกใช้ชั้นวางสินค้าที่มีสีต่างกัน ไอ Impact จัดเรียงสินค้าให้มีผลสะท้อน คือ จัดเรียงสินค้าให้สัมพันธ์กันและต่อเนื่องกันเพื่อเพิ่มโอกาสทางการขาย เช่น แชมพูสระผมวางข้างๆกันกับสบู่อาบน้ำ หรือสินค้าที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน เป็นต้น เอส Stability จัดเรียงสินค้าให้คงทนถาวร สินค้าที่มีน้ำหนักเบาควรวางไว้ที่ชั้นบน ส่วนสินค้าที่มีน้ำหนักมากให้เรียงที่ชั้นล่าง เช่น ข้าวสาร น้ำดื่มขวดใหญ่ ให้วางเรียงที่ชั้นล่าง เอ Appeal จัดเรียงสินค้าให้ดูชวนมอง สินค้าที่ขายดีควรวางในระดับสายตา ส่วนสินค้าที่มีราคาแพงให้วางใกล้กับเคาน์เตอร์ และมีป้ายส่งเสริมการขายที่ตัวสินค้าให้โดดเด่น
การเลือกสินค้ามี สาม หัวข้อ หนึ่ง สินค้าจำเป็น เป็นสินค้าขายดีที่ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการ และดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อของในร้าน จำเป็นต้องมีขายตลอดเวลา ได้แก่ สินค้าอุปโภคและบริโภค สอง สินค้าใหม่ เป็นสินค้าเฉพาะ และเป็นสินค้าเทศกาล เป็นกลุ่มสินค้าที่เพิ่มยอดขายและกำไร และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของร้าน ว่ามาทุกครั้งได้สินค้าทุกครั้ง ครบทุกอย่าง เช่น สินค้าใหม่ที่ออกโฆษณา สินค้าเฉพาะที่หาซื้อยาก สาม บริการเฉพาะของร้าน สร้างความแตกต่างกับคู่แข่ง แบ่งปันและดึงดูดความสนใจลูกค้า เช่น ตู้กดน้ำบริการ เติมเงิน เป็นต้น